ใครอะใครจะเป็นคนอุ้มเราใครเอ่ย
เอาละครับคุณผู้หญิง คุณรอด
อุ้ย ตอบได้สั้นแต่หนักใจมาก
โดนเนื้อโดนตัวได้เปล่า
ถ้าหากว่าท่านไม่คันท่านก็
โดนนะไหม
อุ้ยท่านคันไหมถ้าไม่คันท่านก็เป็นเนื้อคู่ของเรา
อือหือ
โอ้ยคันทันทีเลย ท่านเป็น
โดนตัวได้ไหมเนี่ย
ท่านมือไวใจเร็วฉวยโอกาสทำแบบนี้ไม่ดีนะเราเป็น
ทำไมจะไม่ดีอะจ๊ะ
เราเป็นลูกผู้หญิงตัวเล็กๆท่านทำแบบ
ตัวเล็กๆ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 มาพอดีเลยนิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีลิส ไม่ใช่พระ
ชอบเหลือเกินผู้หญิงทรงล้นซ่า
ซาไม่ซากะโลนได้นะ
เฮ้ย
โอ้ยนานๆได้เจอกันที
วันนี้คุณเป็นโจ๊กผู้หญิง หนักใจ
โอ้ย
หนักใจมาหลายวัน
เอ้ยรวม10 วันเป็นผู้ชายมาเขาก็คิดว่ากูเป็นผู้ชายแล้วมั้งป่านเนี้ย
นี่ ขอเกี้ยวหนักๆสักเพลงได้เป้า
แล้วแต่คุณเลยคุณอโน แล้วหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่ ทำไมอ่ะ
นึกว่ามีอิทธิฤทธิ์หายตัวได้
ผมก็เดินวนไปวนมา
ค่อยๆนะ
ทำไมอ่ะ
คือแบบว่าช่วงนี้ฉันเหมือนจะวูบบ่อย
มีงานเล่นเหรอดีแล้ว หรือว่าคุณอยากจะหยุดพัก คุณอยากจะหยุดพักใช่ไหม
ไม่เคยคิดค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะหยุดพักถ้ากูจะพักกูก็ตายไปเฉยๆนั่นแหละ
ขอเกี้ยวหนักๆสักเพลงนะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ที่รักเอ่ย อยากบอกสามชายว่าพี่ไม่เคย รักใคร
หยุดเป่า ที่ไพ่ทำไม่หยุดจะเตะปีใส่ปาก มึงจะเป่าทำไม พี่
ครับ
ถ้าพี่ไม่ทักไม่คิดจะช่วยหนูหรอเขาจะเอาหนูลงศาลาแล้วนะ
อ้าวผมก็รอทอดผ้าอยู่
เอาไว้เอายาหม่องยาดมไปก่อน
<laughs> ไม่ใช่ของชำร่วยคุณเคยเห็นพระเอกนางเอกเขาเล่นตบจูบกันปะ
เห็นเมื่อกี้เขาแต่เขาไม่มีตบอ่ะเขามีแต่จูบแล้วก็อุ้ม
อื้อหือ
อ๋อโอ้ย
โอ้ย ผมเห็นคุณแล้วผมรู้สึกว่าเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
เดี๋ยวมันจูบ
เดี๋ยวปัดถีบไปนู่น โอ้ใจลายว่ะ ตบจูบตบจูบ
ก็ได้ไง
มา
จัดให้เลย
ต่อย ต่อยคุก
1 2 3 4 5 6 7ไหวไหมครับไหวครับเข้ามุมครับไหวครับไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
กูไม่ได้นักมวย พี่คะ
อะไรครับ
เพื่อนพี่ต่อยหนู
ฟันยางหลุด
ทำไมทำเพื่อนหนูถึงขนาดนี้คะพี่
ผู้ชายใจร้าย ดูสิ ไม่สวยเลย
คุณครับให้เกียรติสถานที่ด้วยกรุณาใส่กระจับไว้เข้าครับ
พี่คะ
ฮะ
ปันปลอมปันยางค่ะ
เอาฟันยางขอโทษทีครับ
เฮ้ย จะเล่นอะไรดูเลยนะ
ทำไม
ทำไม
ดีเนี่ยเล่นนอกวัด ถ้าเล่นในวัด เพราะว่ามึงโหดต่อยเจ้าอาวาส
เดี๋ยวเป็นข่าวแล้วใส่สีนี้ทำไมไม่ใส่สีอื่น
ออกอาละวาด
ก็สีนี้มันแมทกับกูมากแล้วมันฉลกกับกู
โอ้โหสีถูกโฉลกด้วย
ดูที่เนี่ย มีสังคติด้วย
สบาย เขาเรียกสบาย
อะไร
อุ้ยตายแล้วคนบ้าอะไรที่จุกปากขนาดนี้
เฮ้ย
ไปเลย
ไวๆนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องมีพระอีก เรื่องนี้เรื่องอะไรวะวิวาอลเวงเหรอ
คนละเรื่อง
ไม่ใช่
เอาคนละ
โอ้
คนละเรื่องกัน
ไม่มีวันนี้ไม่มีพระ